Casting ตั้งหลักที่น้องเบคแล้วก็อุ๊ยน้องสาวอ่ะเราจะหานักแสดงที่เป็นลูกครึ่ง เด็กผู้หญิงที่เป็นลูกครึ่งที่มีศักยภาพที่แบบเล่นคู่กับเบคได้
ห้ามปล่อยมือพี่นะ
สี่เรื่องสั้นครับที่ว่าบนคอนเซปต์เดียวกันคือป่าช้าป่าช้าในมุมมองของเรื่องเล่าทั้งสี่เรื่องเนี่ยมันเลยมีความแตกต่างกันไป
ครับ
ส่วนตัวผมกับน้องนีนารับผิดชอบในส่วนของคอนเซปต์ของคำว่าหนีตายชื่อตอนว่าที่ชอบนะครับหนีตายหมายความว่ามันเป็นเรื่องของสองคนพี่น้องครับที่ หนีคนร้ายแต่ว่าหลงเข้าไปในป่าช้าที่เต็มไปด้วยผี เออคือคนก็อันตรายแล้วอ่ะยังมาเจอผีที่มันแบบพร้อมที่จะฆ่าทุกคนที่เข้าไปในเขตของป่าช้า มันก็เป็นเรื่องของสองคนพี่น้องที่เป็น survivor นะครับเอาตัวรอดให้ได้จากทั้งคนร้ายทั้งผีมีภาพสะท้อนของความรักของพี่น้องคู่นี้ออกมาปลายทางครับเราก็เลย
อืม
มีคอนเซปต์ว่าเออจริงๆปลายทางคนเราอ่ะคำว่าที่ชอบที่เราชอบพูดถึงความตายอ่ะจริงๆแล้วที่ชอบของแต่ละคนมันคือที่ไหนกันแน่เรื่องนี้มันก็เลยอยู่บนคอนเซปต์คำว่าที่ชอบคือปลายทางของคู่เนี้ย ว่าจะหนีออกจากป่าเนี้ยไปสู่อะไร
พอได้รับการติดต่อมา message แรกที่เรารู้ว่าต้องรับหนังผีเนี่ยตรงไหนที่เราสนใจครับ
คือหนูอยากได้ประสบการณ์หลายประสบการณ์เลยแล้วหนูคิดว่าหนังนี้เป็น เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ character หนูก็จะประมาณขี้กลัวอ่อนแอหรือว่าติดพี่รักพี่แล้วห่วงพี่มากๆเลยค่ะ
อืม อ๋อแล้วบทเป็นอะไรฮะในในเรื่องชื่อว่า
เอ่อหนูได้รับบทเป็นป้อนค่ะเป็นน้องสาวของพี่ปันค่ะ
ที่มีให้หนีตั้งเยอะตั้งแยะ เสือกเข้ามาในป่าผี
Casting ตั้งหลักที่น้องเบคอืมเป็นคนแรกแล้วก็อุ๊ยน้องสาวอ่ะเราจะหานักแสดงที่เป็นลูกครึ่งเด็กผู้หญิงที่เป็นลูกครึ่งที่มีศักยภาพที่แบบเล่นคู่กับเบคได้แล้วก็แบบส่งเสริมกัน
อืม อืม
แล้วเรื่องนี้มันนอกจากมันแอคชั่นอย่างที่ว่าเนาะ Survivor วิ่งหนีในป่าอะไรเงี้ยมันยังมีเส้นของดราม่า
อืม
เราก็ เราตอนนั้นเราเดือดเลยว่าเราจะหาน้องสาวคนนี้ที่ไหนดี
อืม
ก็ผมอ่ะได้โปรไฟล์ของน้องมามาปีนึงแล้วคือน้องเป็นคนเชียงใหม่
อืม
อืมแล้วก็ก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ลองเช็คดูว่ายังสนใจแสดงอยู่ไหมก็เลยให้น้องอ่ะลองส่งเทป cast แนะนำตัวเองอ่าแล้วก็อ่า casting บทเองส่งวิดีโอมาให้แล้วให้เราเรารู้สึกว่าอุ้ยเขาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเลยอ่ะที่เลยเออเขาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเลยแล้วก็บอกว่างั้นลองมาอยู่กรุงมามากรุงเทพไหมมันมา
โอ้
casting อีกรอบนึงก็มาอีกระยะทางเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยไม่ได้ปัญหากับความตั้งใจของน้องเลยอ่ะน้องก็คืออยากจะมาให้ได้ทำให้ได้แล้วก็ทำได้ดีพอเข้าซีนจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยรู้จักเบคไม่เคยร่วมงานกันนะเนาะเบคกับนีน่าพอเจอกัน ทุกคนในกองดีกว่าทุกคนที่เห็นอ่ะบอกว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่า
ใช่เนี่ยผมผมพยายามเหลือบเนี่ยนึกว่าลูกเดียวลูกนึกว่าคนเดียวกัน
เออ
ใช่เหมือนมากเหมือนมาก
ใช่มันก็เลยแบบโฟลว์สำหรับการแสดงของน้องเพราะน้อง feel เต็มที่มาอยู่แล้วอืม
ครับ เรารู้สึกว่าตรงไหนที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่และน่าจดจำมาครับ
เออก็ประมาณตอนที่วิ่งค่ะเพราะว่าเหนื่อยมากๆเลย
ใช่เราเพราะว่าป่าที่เราถ่ายเป็นป่าจริงๆ
ใช่
เออแล้วมันไม่พื้นมันไม่เรียบเลยแล้วมันก็เป็นทางลกจริงๆก็คือวิ่งเข้าไปในพงในหนาม
อืม
ไอ้คู่นี้เขาก็วิ่งกันแบบหนีตายอ่ะหนีจริงๆ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย น่าจะมาสร้างประสบการณ์ที่ดีทั้งทั้งพี่น้องคู่นี้
ใช่ค่ะได้ออกกำลังกายด้วย
มันเป็นวิถีที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังจริงๆอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทำให้คนรู้ทำให้คนดูดูงานเรารู้สึกว่ากลัวไปกับเราซาบซึ้งไปกับเราผมรู้ว่าเนี่ยเป็นหนังผีที่ผม เก็บงำมานานแล้วผมมีโอกาสแล้วผมก็ปล่อยมันได้ในจังหวะนี้ได้ถูกต้องนะครับ